ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานีนะคะ จะไปนิเทศกำกับติดตามศูนย์เฉพาะความพิการอำเภอหนองจิกนะคะ โดยมีดิฉันนางสาวสุการดามัชชิมานะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะครูยะค่ะ นางสาววาสนาบาตูค่ะ เป็นครูดูแลรับผิดชอบของศูนย์การเรียนประจำอำเภอหนองจิกค่ะ
สวัสดีค่ะครูหน้าค่ะ นางสาวดรุณีปังลีเซนค่ะ เป็นครูดูแลรับผิดชอบศูนย์การเรียนประจำอำเภอหนองจิกค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็พร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าศูนย์เฉพาะความพิการอำเภอหนองจิกเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังใกล้จะถึงศูนย์เฉพาะความพิการอำเภอหนองจิกกันแล้วนะคะ อ่าดูแล้วเส้นทางนะคะ ที่เรากำลังเข้าเข้าไปนะคะ เส้นทางตอนนี้นะคะ
อยู่หน้ามัสยิด
ผ่านผ่านมัสยิดนะคะตอนนี้เรากำลังผ่านมัสยิด และกำลังเข้าสู่ ศูนย์เฉพาะ
ศูนย์เด็กเล็ก
ความพิการอำเภอหนองจิกแล้วนะคะนะคะ สังเกตดูนะคะ สีจะแป่นมากเลย จี๊ดได้ใจเลยนะคะ ศูนย์อำเภอหนองจิก
สวยอยู่นะ
อ่า นี่เรากำลังมาถึงกันแล้วนะคะนี่นะคะ เราก็มาถึงศูนย์เฉพาะความพิการอำเภอหนองจิกกันแล้วนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาจัดกิจกรรมอะไรให้กับเด็กๆพิการของเราบ้างค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะวันนี้ วันนี้มีเด็กกี่คนนะคะ
วันนี้มีเด็ก
สามคนค่ะ
สีเหลือง
อ่าสีเหลือง
สีเหลือง นี่สีเขียว
สีเขียว
เขียว
เก่งมาก
จะระบายสีอะไร
วันหนึ่งนี่เด็กมารับบริการกี่คนนะคะ
ประมาณสองถึงสามคน
สองถึงสามคนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเพิ่มเป็นไปได้ไหมถ้าเพิ่มกว่านี้
อ่า เป็นได้ค่ะ
นะก็คืออยากให้มีมากกว่าสามห้าคนหกคนหรือว่ากระจายไปเรื่อยๆค่ะอ่าเพิ่มจำนวนเด็ก
ค่ะวันนี้ก็ได้ประสานกับผู้ปกครองให้มาส่งแล้วคือเด็กไม่ค่อยสบาย
เด็กไม่สบายด้วยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เด็กไม่สบาย
ถ้ายังไงก็ติดต่อทางทางบ้านนะคะแล้วทางประสานที่ศูนย์ให้ได้ค่ะ
ตอนนี้เด็กที่ศูนย์ตอนนี้มีอยู่จำนวนกี่คนคะ
ตอนนี้มี
ทั้งหมด
ทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดอะค่ะ
ทั้งหมดของศูนย์ของ
ศูนย์หนองจิกที่ที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้ค่ะ
ศูนย์น้องจิก คือของแผน ไอ พี ใช่ไหม
อ่า ใช่
มีสามสิบคน
สามสิบคน แล้วอย่างนี้แบ่งแยกไหมคะว่าเด็กร่างกายกี่คนแล้วเด็กที่สติกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบ่งแยก
แบ่งแยกแล้วใช่ไหมคะแล้วจำได้ไหมคะว่าตอนนี้มีอยู่กี่คน
เด็กจะแบ่งประเภททั้งหมดกี่ประเภท มีทั้งหมดเก้าประเภทหรือว่า
เป็นสามประเภทค่ะ
ประเภทใช่ไหม
ใช่
จะมีเด็กร่างกาย
เด็กร่างกายแล้วก็เด็กสติ
แล้วก็เด็ก
ซ้อน
การซ้อน
ผู้ปกครองมีความลำบากไหมคะที่จะส่งเด็กที่นี่ค่ะ
ก็ ลำบากลำบากคือขับรถไม่เป็นช่วงเช้าคือ เด็กก็จะจะอยู่กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อจะออกไปทำงาน ค่ะก็คุณแม่ขับรถไม่เป็น
อ๋อ นี่คือปัญหาอุปสรรคแล้วข้ออื่นมีไหมคะนอกเหนือจากที่ผู้ปกครองขับรถไม่ได้แล้วปัญหาอุปสรรคอย่างอื่นเนี่ยมีไหมคะ
ก็มีเหมือนกัน
ระยะทางไหม
ระยะทางไกล
ไกล
ไกล
ก็
แล้วมีการบริหารจัดการยังไงคะกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็
เขาจัดรถจัดรถมาส่งให้ที่ศูนย์ได้ไหม
คือคิดว่าถ้าใกล้ๆคือพี่เลี้ยงจะ
จะไปรับ
ไปรับเอง
ไปรับ
พี่เลี้ยงต้องเสียสละมากเลย
พี่เลี้ยงมีความเสียสละ
ให้เด็กมาเรียน
ใช่
เหมือนตอนนี้ค่ะติดตั้งศูนย์ได้ประมาณ ประมาณกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่าแล้วนะคะคิดว่ายังมี ตัวไหนบ้างที่ว่าเรายังต้องการเพิ่มค่ะ
คือต้องการที่ ต้องการรถเข็นรถเข็นแล้วก็ที่เดิน เด็ก
walker
walker ค่ะที่สำหรับเด็กร่างกาย
เดี๋ยวก็ยังไงก็ถ้าเกิดต้องการอะไรนะคะฝากเรื่องไว้กับครูประจำศูนย์แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยพอที่ศูนย์มีอุปกรณ์พวกนี้แล้วเนี่ยก็จะส่งมาให้ที่นี่นะคะ
ค่ะเหมือนตอนนี้ค่ะเหมือนอาหารกลางวันเนี่ยค่ะเด็กรับบริการยังไงคะ
คืออาหารกลางวันก็ช่วงนี้ก็ให้ผู้ปกครองพา
นำอาหารมาเองมากินกันที่นี่ใช่ไหมคะ
ต่อไปก็ได้ประสานงานกับคือหลังศูนย์เราก็มีศูนย์เด็กเล็กสิรินธรคือได้ประสานงานกับ อ่า ผอที่นั่น
ก็จะช่วย
ก็จะช่วยค่ะ
อาหารกลางวันหรือว่าอาหารว่าง
อาหารกลางวันค่ะ
และอาหารว่าง
อาหารก็
ต้องหาเองก่อน
ก็ นมอ่ะ
นมค่ะนมนมโรงเรียนมีของศูนย์มีไหม
ของศูนย์มีมีค่ะ
แบ่งให้เด็กได้ด้วย
น่าจะ
ได้
ค่ะแล้วก็เหมือนในเรื่องของเครือข่ายเนี่ยค่ะมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานไหนบ้างไหมคะของอำเภอหนองจิก
ก็ได้ประสานงานกับผอรพสต
รพสต
แล้วก็อบต
อบต
แล้วก็ปลัดอบต
แล้วมีผู้สนับสนุนให้กับศูนย์เฉพาะความพิการของหนองจิกบ้างไหมคะในเรื่องของ สื่อต่างๆหรือว่าที่อยู่หรืออะไรเงี้ยค่ะเหมือนสถานที่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อสถานสถานที่นี้ก็เป็นของอบตค่ะ
เป็นของอบตนะ
ค่ะก็ในเรื่องของเด็กสติปัญญาก็เห็นแล้วนะคะว่าเอ่อเขาสอนในเรื่องทักษะอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทักษะวิชาการทักษะ
กล้ามเนื้อมัดเล็ก
เอ่อกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อ
มัดใหญ่
ฝึกนิ้วมือฝึกสีฝึกอะไรต่างๆนะคะ แต่ก็ยังยังอยากทราบอะค่ะว่าเด็กในเรื่องร่างกาย เด็กที่มีปัญหาในเรื่องของร่างกายเนี่ยมีกี่คนแล้วมารับบริการยังไงบ้างนะคะ อยากทราบตรงนั้น
ก็
แล้วก็มีมีการบริหารจัดการการสอนยังไง
ตอนนี้
แล้วก็การฝึกเด็กยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็เด็กเด็กเด็กด้านกายช่วงนี้ตอนนี้ก็มีสองคนค่ะที่มารับบริการค่ะ
ลักษณะความพิการเป็นยังไงคะ
คือแขนคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็แขนขาจะเกร็ง
แขนขาเกร็งแล้วมีการสอนยังไงคะในทักษะในการฝึกเด็กอะค่ะว่าเรามีทักษะในการฝึกยังไงบ้าง นอกเหนือจากการที่เราไปอบรมมาแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดเบื้องต้นที่ศูนย์การศึกษาพิเศษปัตตานีนะคะ แล้วเรากลับมาพัฒนายังไงคะให้เด็กของเราเนี่ยเกิดการพัฒนาขึ้น แล้วผู้ปกครองเขาเนี่ยยินยอมไหมหรือว่ายังไง
ก็ผู้ปกครองก็ยินยอมสนับสนุนก็ก็บริหารคือบริหารร่างกายคือให้เด็กนอนคว่ำนอนหนาหงายแล้วก็ยกแขนคือถ้าเด็กละอ่อนแรงข้างขวานี่เราก็จะยกแขนข้างขวาแล้วก็ถ้าข้อมือข้อมืออ่อนแรงก็จะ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 กระดกมือกระดกขึ้นกระดกลง
อ๋อ ก็คือที่กำลังพูดถึงก็คือหมายถึงการทำกายภาพเบื้องต้นที่กับเด็กใช่ไหมคะ
ทำกายภาพ ค่ะค่ะ
อย่างนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเด็กที่คุณครูที่นี่ฝึกอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ไปตัว
ค่ะนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ศูนย์เฉพาะความพิการหนองจิกนะคะได้ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการทางด้านร่างกายนะคะ โดยจะมีผู้ปกครองเนี่ยมาด้วยเพื่อที่จะมารับความรู้จากพี่เลี้ยงอำเภอนะคะ ว่าการทำกายภาพบำบัดเบื้องต้นที่เขาได้รับได้อบรมไปเนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วเด็กเนี่ยจะต้องรับการฟื้นฟูอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นผู้ปกครองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ชื่อแม่ แม่หามะค่ะ
แม่
อ่าไหน
น้องอายุกี่ขวบแล้วคะ สี่ขวบ
น้องชื่ออะไรคะ
ซูเปียไปนางแม่ซูเปีย
ซูเปีย อ่าแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยแม่ได้ทำกายภาพให้กับน้องด้วยไหมคะ
ทำค่ะ ทำค่ะ
อ่าทำยังไงบ้างเอ่ย
นับไป
ไหนไหนเออเออน้องอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีนะ
เอาละ
อ่าฝึกอะไรบ้างคะไหนไหนพี่เลี้ยงอำเภอฝึกอะไรบ้างเอาให้น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนหัน
เด
ไม่เห็นไม่เห็นทางนี้ค่ะ
้ เดือน
เออเก่งมากเลยแกะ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 
อ่า
อาเกะอาเกะโอ้ปานา
เอาทำช้าๆทำช้าๆ
อุ๊บป๊อก
ขอแนะนำแม่แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้น้องนอนก่อน อันนี้คือนอกเหนือจากที่ครูที่หนองจิกเขาสอนนะคะ ก็คือ ลักษณะของน้องเนี่ยกล้ามเนื้อในการกางขาเนี่ยเริ่มเริ่มติดแล้วนะคะ ก็คือจะให้แม่เนี่ยช่วย จับนะคะจับตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ช้าๆ ก็คือเวลาทำเราทำช้าๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำปุ๊บเร็วปุ๊บน้องจะต้านกับเราแล้วทำให้ยากแล้วทำให้กล้ามเนื้อนี่นี่ก็คงเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะที่ที่ต้องให้ผู้ปกครองมาด้วยเพราะว่าเด็กอาจจะปฏิสัมพันธ์กับเราได้ไม่เต็มที่นะคะก็ต้องให้ผู้ปกครองดูแลณจุดนี้ใช่ไหมคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะดูแลเด็กร่างกายรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าท้อไหมหรือว่ายังไงไหมกับการที่เรามาเปิด
ไม่ค่ะ ไม่ได้ท้อค่ะ
ศูนย์
รู้สึกว่า
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจที่จะให้เขาได้
มีความสุข
มีความสุข
ได้ช่วยเขา
ได้พัฒนา
พัฒนาเขา
ค่ะ
ก็คือก็คงเป็นความภาคภูมิใจของครูที่ประจำศูนย์ที่นี่ด้วยเนาะที่เห็นพี่เลี้ยงแบบว่ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กให้ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วเคสนี้ตั้งแต่แรกเป็นยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตั้งแต่แรกคือเมื่อก่อนจะนั่งไม่ได้
อ๋อ
คือจะเวลาตั้งตั้งนั่งนั่งตัว
แต่ตอนนี้น้องก็นั่งได้เนาะพยุงคอก็ได้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เคสนี้ดีขึ้นนะคะ แล้วพูดถึงน้องก็อารมณ์ดีเนาะแต่ว่าวันนี้อาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่า
ไม่เคยเห็น
ไม่คุ้นหน้า
แล้วแม่คะเป็นยังไงบ้างดูแลลูกซึ่งพิการทางกายเนี่ยแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงคะ รู้สึก แบบว่า
บางครั้งก็ท้อเหมือนกัน
ไม่ท้อนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ท้อแล้ว
ไม่ท้อเลยตั้งแต่อายุ ปีสี่ปีไม่ท้อ
เยี่ยมมากเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของที่นี่นะคะซึ่งผู้ปกครองมีกำลังใจดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังที่จะช่วยพี่เลี้ยงที่นี่ให้พัฒนางานให้มีระดับที่โอเคขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะต่อไปเราจะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะนอกเหนือจากกิจกรรมภายในศูนย์แล้ว
ต่อไปก็จะไปเยี่ยมเด็กร่างกาย
เยี่ยมเด็กร่างกายอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมไกลจากที่ศูนย์เราไหมคะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลนะคะค่ะและลำดับต่อไปนะคะเราจะไปเยี่ยมบ้านเด็กพิการนะคะใน เขตอำเภอหนองจิกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะการทางด้านร่างกายโอเคค่ะ ค่ะตอนนี้เรากำลังเจออุปสรรคแล้วนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะแต่เราก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ นี่นะคะเรากำลังไปเยี่ยมบ้านเด็กพิการของเรานะคะ ที่อยู่อำเภอหนองศูนย์อำเภอนะคะ กะยะกะยะ เอ
เพราะว่าอันนี้ตัดออกใช่ไหม
อ ไอ้ครูน่าครูน่า
เลี้ยวเลี้ยวค่ะ
ไกนี่
ข้าง
อ่านี่
เข้าหมู่บ้าน
ข้างหน้าข้างหน้า
นี่นะคะโอ้โหทะเล
โอ้หมู่บ้านก็แบบนี้
ตอนนี้นะคะ
ติดติดริมทะเล
คลื่น
ลมแรงมาก
คลื่นลมแรงมากเลยค่ะคลื่นลมแรงมากนะคะ สังเกตดูจากอ่าไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะคะปัดแบบกระหน่ำมากเลยค่ะ
หมู
นี่ค่ะบ้านเด็กของเรานะคะ
แต่น้ำมันสีดำเลยอ่ะ
อยู่ติดริมทะเลเลยนะคะ
เข้าตรงไหน
บ้านบ้าน
บ้านหลังไหน
บ้านที่ขายของ
ไม่ถ่ายแล้วหรอยังไม่อยู่เลย ร้านกล้วยทอดนะคะน่ากินมากอยู่
กินก่อนไหมคะ
นี่นะคะก็มาถึง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่า บ้านเด็กพิการของเรานะคะ ที่อำเภอหนองจิกนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่บ้านเด็กพิการทางร่างกายนะคะ ที่อำเภอหนองจิกนะคะ โดย เดี๋ยวจะให้กะไอนีนะคะ เป็นผู้แนะนำนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันคือเป็นพี่เลี้ยงของอำเภอหนองจิกค่ะ มา มาลง ลงเยี่ยม ให้บริการตามบ้านคือให้บริการเด็กร่างกายเด็กชายมะเดเรมามะค่ะ ก็คือคนนี้ก็เป็น เป็นน้าของเด็กชายเด็กชายมะเดเรค่ะเป็นผู้ดูแล
ค่ะเมื่อกี้นะคะจากการสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองบอกว่าน้องคนนี้นะคะ พิการมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยก็จะอยู่คนเดียวนะคะแต่เวลาเที่ยงหรือเวลารับประทานอาหารเนี่ยคุณพ่อจะเป็นผู้ดูแลจัดการให้นะคะแต่เด็กคนนี้จะอยู่โดยลำพังตลอดเลยนะคะแกไม่สามารถเดินได้นะคะแต่ว่าสามารถนั่งทรงตัวได้ ลักษณะการนั่งทรงตัวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะนั่งในระยะเวลานานๆได้ ท่าที่สบายที่สุดก็คือท่านอนหงายนะคะ แล้วกะได้มาดูแลน้องยังไงบ้างคะหรือว่าได้มาสอนการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายยังไงบ้างให้กับน้องคะ
ก็ ก็ได้มาเยี่ยมบ้างแล้วก็ได้สอนเท่าที่จะทำได้
แล้วเห็นผลบ้างไหมคะหรือว่า แต่แต่อาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้สอนกับผู้ปกครองเองผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็จัดการดูแลเท่าที่ดูแลได้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สิบสี่
สิบสี่แล้ว อ่าแล้วเวลากินอาหารนี่คือทานได้ปกติเลยใช่ไหมคะ หรือว่า
กินได้ทานได้
ทานได้ปกติ
แบบไม่สบาย
โอ้ไม่สบายบ่อยไหมหรือว่ายังไง มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะกับน้องคนนี้
คือโรค
ไม่มีเลย
อุปสรรคคือแกจะ จะจะจะเป็นโรคประจำตัวคือโรคหอบ
อ๋อโรคหอบ แล้วเวลาหอบนี่ทำยังไงอะคะ
ก็จะพาไปโรงพยาบาล
อ๋อไปโรงพยาบาลเลยไม่มีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเลยใช่ไหม
ไปรับยาโรงพยาบาล
เดี๋ยวน้องให้น้องนอนดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอดูกล้ามเนื้อแขนและขานิดนึงนะคะ
Nabi nak, nabi nak, nabi nak.
ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการให้คำแนะนำทางด้านกายภาพบำบัดนะคะให้กับน้อง น้องอะไร น้อง
Ambil yo pok yo ada dah.
ให้กับน้องมาดิวเลยนะคะว่าน้องเนี่ยจะต้องเทรนในเรื่องของอะไรบ้างแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมีกล้ามเนื้อขาลีบทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยค่ะเดินก็เดินไม่ได้นะคะข้อก็เริ่มติดแล้วนะคะอ่าข้อสะโพกเริ่มติดแข็งแล้วไม่สามารถยกขาได้เนี่ยค่ะเวลาเวลาฝึกนะคะ ช่วยยืดช่วยยืดกล้ามเนื้อให้น้องนิดนึงอ่า ขาจริงๆแล้วก็คือยังพอมีแรงแต่ว่าลักษณะการยกอย่างเงี้ยน้องยกไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ติดไปเลยแข็งไปเลยเนี่ยค่ะท่านี้จะเป็นท่าที่ยืดกล้ามเนื้อใต้ขาให้กับน้องนะคะ เนี่ยช่วยยืดให้แล้วเวลาแกนั่งแกจะได้นั่งปกติสบายแกจะได้ไม่ต้องตึงขาตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยส่วนส่วนแขนน้องก็ ก็ไหล่ก็เริ่มติดแล้ว
ไม่ให้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลย
Dia duk dek ni masa tu lupa lupa dia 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 be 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 dia nak laju dia laju dia ada dia ada dia
เนี่ยค่ะ ขานี่ก็ช่วย
Ah, ya kata duk dia nak, duk dia nak.
อ่าดดีแย่ดดีแย่อ่าอาเกะอาเกะกากิอาเกะกากิอาเกะกา
Eh, tengok tengok. Ha ha ha.
กิ
Akik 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 akik.
อ่า
Ha, ya pandai.
อ่าดัวดัว ดัว
Akik tadi, akik tadi.
อ่า
Akik ni, akik ni, akik ni, akik akik.
อาเกะอา เกะ อาเกะ เอาอาเกะแล้วอาเกะ อาเกะเออ
Ah. <laughs> Ada dia lah, ada dia, ada dia. Tangi nak minasik.
เออ
Ah, kasih nah. Kasih dah.
ประมาณนี้เด็กดิเนี่ยค่ะเนี่ยก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ช่วยทำให้ข้อต่อแข็งแรงเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบข้อเนี่ยจะแข็งแรงเวลาเราทำท่าพวกนี้นะคะท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการทำงานนะคะข้อเข่าเนี่ยมีการทำงานว่าเวลาน้องอยู่เฉยๆเนี่ยน้องจะไม่งอจะไม่เหยียดอยู่แล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้ติดแข็งไปเลยฉะนั้นเราต้องช่วยยืด
Ah.
อืม ต้องช่วยยืดให้กับน้องแต่แขนก็ปกติว่าแขนก็ติดแข็งแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดัดให้อะไรเงี้ยเด็กก็อาจจะแข็ง ต้องค่อยๆเพิ่มก็คือจะฝึกเป็นการเล่นกับเขาแทนให้เขาได้เหยียดอ่าได้เหยียดได้ยก อืม โอเค เนี่ยแหละทำท่าพวกนี้ให้
ใครได้ยกมือยกแขน
ทำท่าพวกนี้ให้ให้โอเคก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อย
Jangan
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่เลี้ยงอำเภอจะมาช่วย
jangan
ไหนๆยกสองนิ้วหน่อยยกสองนิ้วสู้ครับ ไหนไหนเก็บตังค์เนี่ยสู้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 ทำงี้ทำงี้ทำงี้ เออเออ เดี๋ยวยกแขน เก็บตังค์เนี่ยเก็บตังค์เนี่ย
Tangan re re, kita tangan jaya, kita tangan. Tangan molek. Tangan molek.
เย้ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดด้วยการ เยี่ยมบ้านนะคะ เด็กพิการในอำเภอหนองจิกนะคะ ซึ่งคิดว่าก็พอสมควรแล้วกับการ ทำกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็วันนี้เนื่องจากว่ามีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ คือฝนตกหนักด้วยนะคะ แล้วคิดว่าคงมีโอกาสหน้านะคะ ที่จะได้มาเยี่ยมแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมกับเด็กๆพิการในชุมชนแห่งนี้อีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มั่นในวิธีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ